สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ผู้เลี้ยงดูเด็กทุกท่านนะคะ ก็จะมาตอบคำถามด้วยนะคะ ในประเด็นที่คุณแม่คุณพ่อนะคะ มีคำถามสงสัยในเรื่องของการเลี้ยงลูกค่ะ ก็มาตอบคำถามกันในไลฟ์สดนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะ ค่ะทุกวันเที่ยงครึ่งค่ะ เจอกับพี่กัลนะคะ การตอบสาระความรู้ดีๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ เดี๋ยว ขอเปิดอีกนิดนึง หายไปนานกับการไลฟ์สดนะคะวันนี้กลับมา2วันติดเพราะว่ามีเรื่องอยากจะไลฟ์นะคะพอมีคุณแม่มีคำถามมาพี่กัลก็นึกได้ว่ามันมีประเด็นที่พี่กัลยังไม่เคยทำคลิปก็คือเรื่องของลูกน้อง2ปี9เดือนอยู่ไม่นิ่งพูดไม่หยุดทำเสียงมิ้นมีตลอดอย่างนี้น้องปกติไหม2ปี9เดือน พูดไม่หยุดพูดไม่หยุดแบบไหนมันมีเด็กพูดเก่งกับเด็กพูดไม่หยุดแบบไม่รู้เรื่องพูดไม่เป็นภาษาอย่างเงี้ยค่ะเล่าเรื่องไม่ได้เลย พูดสื่อสารไม่ได้ บอกความต้องการไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ผิดปกติพาไปตรวจนะคะ ที่อยู่ไม่นิ่งก็ต้องดูว่าอยู่ไม่เด็กเนี่ยถ้าคำนวณจากอายุเนาะในเด็กแต่ละช่วงวัยจะมีสมาธิเนี่ย ถ้า2ปีก็ประมาณ4นาที ถ้า2ปี9เดือนเนี่ยคืออย่างน้อยนะอย่างน้อย4นาทีถ้า2ปี9เดือนตีไปเลย3ปีอ่ะเกือบ3ปีแล้วเนาะก็6นาทีแม่ลองสังเกตว่าเขาสามารถทำกิจกรรมนานๆแบบนี้ได้ไหมนะคะ กิจกรรมอะไรดีอะเล่นนะคะระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะระบายสีชวนเขาระบายสีอยู่ได้ถึงสักประมาณ6นาทีไหม5นาที6นาทีไหม นะคะก็จะได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสมาธิสั้นใดๆนะคะ แต่ใดๆพัฒนาการภาษาเนี่ยเด่นชัดมากสุดเลยค่ะ เพราะว่า3ขวบน้องเขาต้องพูดเป็นประโยคแล้วแล้วก็พูดสื่อสารรู้เรื่องแล้วถ้ายังทำไม่ได้เนี่ยต้องไปตรวจนะคะที่สำคัญถ้าตอนนี้เลี้ยงด้วยหน้าจอต้องงดก่อนเลยนะคะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะก็โผล่มา <laughs> เป็นบางครั้งนะคะก็ฝากติดตามความรู้ดีๆไปก่อนนะคะทางหน้าเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะมีเวลาก็จะมา ไลฟ์ให้คุณแม่ฟังเป็นประจำนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ